ครับ หากินหมานสัญจร เมืองบึงกาฬครับ สิเป็นจังได๋ อยู่ป่าหญ้าซะก่อน
มาเด้อ มาเด้อ พักยกจะเข้ากัน เอาเจ๊ก กินข้าว โอ้ย ข่อยหิวข้าวเนาะ เห็นแล้วพวกเจ้ากินแล้วพวกเจ้าก็ลงมาเว้ย
เสียวด้วยกันเนาะมา
เสียวอีหยังกันแน่
เอา
เอาเบิดเลย
เอาเบิด หอยมาก
เฮ็ดอีหยังกัน พากันเฮ็ดหยังกัน
ลูกชายลูกเนี้ย
ลกหญ้าหาหอยติ พุ้นน่ะ ทั้งเอาใส่ ทั้งใส่ ทั้งหลุด ฟังลงอีเลียงอยู่บักหอย พี่หนุ่ยไง เอ้ย เอาถุงปุ๋ยมาใส่ดีกว่าเว้ย เฮ้ย ถุงปุ๋ยมาใส่บักหอยด้วย
เอาของกูบ่ได้ลงมานำ
โอ้ย จักเสี่ยวหยังเนี่ยเนาะ เอาแหออก เอา เออ เทไปถึงๆ เนี่ย เอาบ่มีแหติ
หยัง น้ำ
แหอยู่ไสบ่ เอา บ่ได้ปลากันนี่ บักหอยเนี่ยแล้วบังส่ง
พอแล้ว
เอานั่น หลุดอีกแล้วหั่น นั่น นั่น ตกอีกแล้ว โยนไปน้ำมันน่ะ มันบ่จมดอก เออ มันกองข้างหลังเจ้าล่ะ
กอพื้น
บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วก็กองไว้พุ่น
มันบ่ได้ติมาก ฮะ บ่มีติบักหอย
บ่ หัวบัวเด้
เป็นจังใดน้อ เออ มีแต่ไข่หอยเชอรี่ครับ เต็มทีบอยู่ นี่ เป็นกองเลย เนี่ย นี่ที่ก้อยหอยนี่ล่ะมื้อแลงกัน บ่ได้ก้อยดอก ปลาแล้วมึงส่ง
งานนี่ 3 ชั่วโมง
สรุปแล้วก็ 5 โมงก็เมือติ
โอ้ย บ่อนอยู่ ปลามันท่านนั่นเนาะ ปลาท่านแตกเนาะ ปลาหัวกระเทิงเดียวนึงน่ะ บ่อนมันบับบับขึ้นในสาบ่แม่นนี่
มีอีกไหม
บ่อนให้เราข้าวว่านแม่เป็นบ่อน
<laughs>
มีดาบมีข้างเด้อ
เอาซุ่มนั้นเป็นคนลกซุ่มนี้เป็นคนลองออก
ปลามัน หลายปลา
โอ้ยสมบูรณ์ผู้อยู่ให้มันซ่า
เรื่องมันไงจริง
มันเป็นผู้อยู่ให้คนหรอคนหนองเนี่ย
เอา ไป เดี๋ยวสิลองไปให้
โอ้ยเป็นอย่างที่ ไหนบ้านเขาเจ้าเพิ่นฮกก็มาเฮ็ดให้แม่เฮ็ด
ครั้งแรกแล้วอยู่นี่
เออ
มานี่
ทำดีเพื่อพ่อมาหลอกน้องซอยเขา
ว่าก็มาที่
มันเปลียงงบประมาณเด้
เคยมาเนาะ
ตกใส่แห้ง
เอานี่เอานี่กระซับเอานี่
เสียงเนี่ยดูด้วย
ไปบ่
ได้เนาะ เตรียมส่งบ่ล่ะอยู่นี่
ไม่
ปีละเทียสองเทียอยู่
สะพานบ่ สะพานนี่นะ
มาหลอกน้องให้เขา
เอาเสียจี
ใส่บ่
ได้ที่เสียบ่
เสียแล้วกระซับ เดี๋ยวมันก็โผล่
เคยมาเสียเห็นด้วยหนองมันเคยมานั่นด้วยแต่ว่าบ่ได้มาตึกแห
ไม่ได้ตอนนี้นั่นเขาจะเสียดอก
มันหกบาทนี่อยู่บ่บาทนี่
ฮะ
มันอยู่หกบาทนี่
อยู่คือกัน
มันก็สิบ่ยังเป็นแป้นดิ
เขาไม่ได้มองน้องนะ มองบวกมัน ที่ยังบวกกันนะน้ำเลือดสดนะ
หา ย่างหามันเสียมันจะมีตัวนี้
บวกป้าเนี่ย
อยู่ เสียงกลางเลย
เดี๋ยวเราสิหื้อยางสิละไปเรื่อยๆจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วครับมา
เครื่องแล้วครับเครื่องแล้ว
ชมผลงานตอนวัดแหนะ น้องที่ตาม
กลางแล้ว
ตอนต่อไป น้องใหญ่อีหลี